สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ที่ฝนตกมาก็หลายวันแล้วนะคะ ที่ไหนตกที่ไหนไม่ตก ไม่ได้น้ำกับฝนชุดนี้กันบ้างคะ เขียนมาเล่าให้ฟังบ้างนะคะ และที่ยังไม่ได้มีให้ลุ้นถึงกลางเดือนกันยาเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะ คลิปนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันกันค่ะ และกลุ่มเมฆฝนในเช้าวันนี้ พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักค่ะ ตอนนี้เราก็ไปฟังกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ใครยังไม่กดไลค์กดติดตามกดแชร์ กดให้นุ้ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปนะคะ ประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก ก็เนื่องมาจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและก็อ่าวไทยค่ะ มีกำลังปานกลาง จึงขอให้ประชาชนนะคะ ที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้นะคะ สำหรับทะเลอันดามันตอนบน และอ่าวไทยตอนบน ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ จึงขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าว เพิ่มความระมัดระวังนะคะ ในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่เช่นเดียวกันนะคะ กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากก็อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ส่วนที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามันนะคะ มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ในวันนี้นะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูลค่ะ ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ และตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ เรามาดูจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้นะคะ ภาคเหนือ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลางนะคะ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท อ่างทอง สิงห์บุรี สุพรรณบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี และปทุมธานีค่ะ ภาคตะวันออกนะคะ นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และก็ตราดค่ะ กลุ่มเมฆฝนในเช้าวันนี้นะคะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ชัยภูมิ หนองบัวลำพู อุดรธานี มหาสารคาม อำนาจเจริญ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ชลบุรี ระยอง กรุงเทพ สมุทรปราการ ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม ราชบุรี เพชรบุรี และนราธิวาสค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ และถ้าอยากให้นุ้ยปักหมุดเขียนมาบอกนะคะ ถ้าไม่บอกนุ้ยปักให้ไม่ได้นะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย